เอาไปพุ่น
เด็กๆเล่นไฟเย็น
เอาไปพุ่น
เล่นก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่เด้อค่ะ มาหม่องมืดมืดพี่โตลูก จับจังสันลานั่นอย่าไปจับอย่าไปแซงใส่เออเฮ็ดจังสันน่ะย้ำมาพี่มาหม่องมืดมืดจังงามเดี๋ยวไปตรงนู้นไปตรงนู้นเออบ่ต้องแกล้งจับดีๆจับดีๆเออบ่ต้องเอาใส่ใกล้ตัวเจ้าของเดมือไปพุ่นอยู่สนิ่งๆเอาใส่ไม้ยาวๆไหมแถวนี้
เมื่อเดี๋ยว
โอ้ยอยากเอาอีกอ่ะ
เอาใส่ไม้ยาวๆเอาใส่ไม้ยาวๆ
อยากเอาอีก
ให้อีกนึง
สวยขอบคุณค่ะ
บ่บ่หาแนวจับยาวๆ
กะ ตาดา
อืม
มันเด่นใส่มือได้ลูกเอาไม้ยาวๆน่ะ
บัว
อันนี้ฮอน
มันเด่นใส่มือบ่ว่างั้น
บัว
บ่
ไฟแช็กเลย
เอาจุดบัดนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งจับดีๆพี่ป้อง พี่ป้องอย่าวิ่งไปทัว
บ้องมาได้ไปยังสิก็
เออสิเด้เขามาหยังหาตาหน้าบ่ต้องตื่นทัวบ่ต้องไปแกล้งห้ามแกล้งลูกบ่ต้องแกล้งเด้อ
คุณยายเห็นแล้วสิ
บ่ต้องแกล้งบ่ต้องซีด <laughs> ผู้ตัวผู้ขีดไว้กะสั่น <laughs> โอ้ยไปจูดบางภูยังนำเข้าบ่ได้ดอกจังสิ หลานก็อย่าสะซีดเด้อนี่มันกรีดแล้วก็มัน ไปเด้ไปพุ่นลูกเด้ไปพุ่นเออเด้ไป
เจ เจเจ
เออเด้ไป
บัว
เจเจ
จังซั่นล่ะเด้ไปไว้สั่งแกง เออ
พุ่นไปเฮียนป้องพุ่น
เอาไปใส่หมา
ปุ่นไปเฮียนปองพุ่นยับไปไปอยู่ทางเฮียนปองพุ่นพุ่นไหมขึ้นไปทางพุ่นไหม ปกป้องปกป้องขึ้นไปทางพุ่นดีๆ เอา
เอาตั้งไว้ มันเพียงไว้ได้เด้อ
อ้าวหมดแล้ว
แค่ไข่ฟองด้วย
อุ้ย ละลาย
นั่นแล้วเออละลายเลย
ละลายเลย
แค่ไข่ปัง
อ้าว เฮ็ดยาวๆจังสีเด้อค่ะคันให้เด็กน้อยก็เฮ็ดยาวๆจังซี่
อืมเออนี่ ไปฮะนี่
ทำบุญทำทานให้ลูกหลาน
เอาคือว่าแตกนั่นเด้
อ่า
อุ้ย
นั่นเด้
เฮ้ย
จับจับยาวๆจังสีเฮ็ดแนวจับให้ นี่ อุ้ยบักหลาจะจะตอนนี้
ได้ค่ะ
ขออ่ะเบิ่งเบิ่งเสียวให้น้องจับอ่ะอ่ะจับไปเอา
กระเด็นอ่ะ
ยายไม่ต้องจับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจับให้มั้ย พี่ป้องอันนั้นมันได้ได้เออจับอยังงั้นสั้นลงจังสิ อย่าเออเฮ็ดลงจังซั่น
เออดับ
เอาเอาทำไมหมดแล้วเหรอ
ไม่
เอาเบิดเหรอบัว
เบิดตัว
เอาหมดเหรอ เบิดข้าวเดียว
ไม่ได้
ค่ะเออเหลืออันนึงพี่เปิ้ล
คุณยาย เอาแต่หน้าจุดไหนเนี่ย
นั่นนี่ จุดใช้มันก็ยังใหม่อยู่นี่นี่
อ่ะอ่ะ พอแล้วลูก
ได้อยากเอานี่อยากเอานี่
พอแล้วเอาไปจี้ใส่กันบ่ได้ได้ลูกห้ามจี้พอแล้วพอแล้ว พี่ป้องเอามาไว้บ่เอาบ่เอาบ่เอาพอแล้วลูก พอ
นั่นเนาะ
โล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 
พอแล้วเอามาไว้เอามาไว้พ่อ
เอาออกมาเห็นบ่ สะดอ
พ่อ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 
เสียวออกมาอย่างเนาะ
เอามามัดนี่บ่หาอันนั้นบ่เห็น
โอ้ ย
ลาจิเลนหยังอะล่ะบักลาจิเลน
ในไฟเย็นนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงไฟเย็นเหลืออันนึงเอาให้เปเปอร์เล่นด้วยเด้อ
เอาดิว่า
ตา
เออ
เออเดี๋ยวกินอันนี้
โอ้บักลาไปล้างมือก่อนเด้อนี่บายทูบแล้วเด้อ ไปล้างมือก่อนนะคะเออถ้าเอาผัดไปกินล่ะนะบานมือบ่ล้าง
อืมก็เขียวไม่อยากก็อยาก
การเล่นไฟเย็น ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่อย่าปล่อยให้เด็กเล่นเพียงลำพัง
ยังเหลือเดียว
เอา เหลืออันเดียว
ยัง
เอาเหลืออันเอาปิดได้แล้วลูก
แต่ได้เหลืออยู่ นี่
จะเอา ไม่ใช่เอานั้นมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาไว้จุดพรุ่งนี้
ไม่
เดี๋ยวสิพาไปโอ้วันเพ็ญเดือนสิบสองเอาสิพาไปลอยกระทงตัวนี้แม่
เอามา
ไปออกพรรษาเมื่อนั้นก็จะสิปล่อยโคมเด้อมือออกพรรษาไกลแล้วเด้
เอาอะไรมา เอามาอันไฟเย็นมา
ก๋วยเตี๋ยวแล้วไง
<laughs>
มึงจะทำอะไรกับกูเลย
พูดเพราะๆสิเอออย่าอย่าไปใกล้ลูกอย่าใกล้นะอย่าใกล้นะเอออยู่ไกลๆ
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy Elsa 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 Elsa
พอแล้วพี่ปองเบิดแล้
หมดแล้วหมดแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยว
ว